พ่อจะมาสอนวิธีการซักผ้านะลูกนะ ถ้าเกิดว่าวันไหนพ่อไปต่างจังหวัดไปดูงานต่างจังหวัดไปหลายวันอย่างเงี้ยนะครับ เซลล์แล้วก็น้องๆต้องช่วยกันเอาผ้าในบ้านอะออกมาซักแล้วก็ตากเข้าใจไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะสอนวิธีการใช้นะครับ ก็อันดับแรกหนูก็ไปเสียบปลั๊กตรงมุมเสาตรงนั้นนะลูกนะ แล้วก็ผ้าเนี่ยมาหย่อนลงเครื่องนี้นะครับ หย่อนลงเสร็จปุ๊บ อ่ะผ้าหย่อนลงเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวหนูก็ เอา น้ำยาเนี่ยน้ำยาซักผ้าเนี่ยนะครับ เทลงไปนะครับ เทลงไป อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นน้ำยาซักผ้า ฝั่งขวาจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เสร็จแล้วหนูก็ดันเข้าไป อย่าลืมดันเข้าไปนะ พ่อเคยลืม <laughs> พ่อเคยลืมดันเข้าไปแล้วทีนี้ซักผ้าจนเสร็จแล้ว แต่ว่าน้ำยาซักผ้ามันไม่ร่วงลงไปนะครับ เพราะว่าพ่อลืมดันเข้าไปนะครับ อย่าลืมเหมือนพ่อนะ อันนี้ อ่ะพอหนูดันเสร็จ หนูก็ปิดฝาไว้ หนูก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็หนูก็เลือก อ่าระดับน้ำ ก็ดูว่าผ้าห่มของหนูอ่ะอ่าเยอะไหม ถ้าเยอะก็เอาที่ระดับสักแปดแล้วก็เก้านะครับ หรือไม่ อ่าสักแปดเก้าก็ได้ ทีนี้เวลาซักซัก ซักสัก สิบสองนาทีก็พอนะครับ ล้างล้างหนึ่งน้ำนะครับ แต่ว่า อ่า พี่ พี่นวลสกปรกล้างสักสองน้ำก็ได้ อ่าทีนี้เวลาปั่น อันนี้ปั่นเวลาปั่นนี่ปั่นสูงสุดไปเลยก็คือเก้านาทีนะครับ แล้วหนูก็กดตรงคำว่า อ่าสตาร์ทได้เลยนะครับ เข้าใจไหมลูก เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เข้าใจไหม เข้าใจไหม